หลายท่านเนี่ยเข้าใจว่าเออทนายความเนี่ย จะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ เฉพาะที่พี่น้องประชาชนเข้าไปหาเท่านั้นนะครับผมกราบเรียนว่า บทบาททนายความเนี่ยตามกฎหมายเนี่ย ท่านได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะเลยนะครับ ว่าทนายความเนี่ย มี บทบาทหน้าที่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ทับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือว่า สาระสำคัญเนี่ย กฎหมายอาญาเนี่ยนะครับคือ ก็จะมีขั้นตอนหมายถึงว่า มีมีการจับกุม แล้วก็คือการกล่าวหานะครับ แล้วก็มีการจับกุม แล้วก็ พนักงานผู้จับกุมก็นำส่งพนักงานสอบสวน นะครับคราวนี้ก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องทำการสอบสวนว่าที่ถูกกล่าวหาเนี่ยบุคคลที่ถูกกล่าวหาเนี่ย ได้กระทำความผิดตามที่กล่าวหานั้นจริงหรือไม่หรือยังไง นะครับอันนี้ขั้นตอนตรงนี้เนี่ย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งเนี่ย ก็จะบัญญัติไว้นะครับก็คือว่า สาระสำคัญเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ อันนี้เนี่ยผมเคยพูดในรายการนี้ กับทางท่านทนายวิเศษสุดล่าเนี่ยมาหลาย หลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่า ทนายความ หลายท่าน นะครับก็ต้องทำหน้าที่อันนี้อยู่เนืองๆนะครับ อย่างที่ผม ได้ ประสบพบเจอมาก็คือว่าทำหน้าที่ทนายความ ตามมาตราที่ผมได้กราบเรียนไปเนี่ยก็เมื่อไม่นานมานี้นะครับคือคดีความเกิดขึ้นในท้องที่ อำเภอกุดบากนะครับคดีคือมีคดีอุกฉกรรจ์เกิดขึ้น พนักงานสอบสวนก็เออ เชิญแล้วก็ เข้าไปร่วมฟังการสอบสวน อันนี้ครับสาระสำคัญตามมาตรานี้เนี่ยนะครับท่านฟังครับ มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งนะครับได้บัญญัติไว้ว่า ในคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิต หรือในคดีที่ที่ผู้ต้องหามีอายุไม่เกินสิบแปดปี ในวันที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหา ก่อนเริ่มถามคำให้การให้พนักงานสอบสวนถามผู้ต้องหาว่ามีทนายความหรือไม่ ถ้าไม่มีให้รัฐจัดหาทนายความให้ครับท่านผู้ฟังครับ อันนี้ต้อง กราบเรียนท่านผู้ฟัง ให้ ได้ทราบนะครับว่ากฎหมายได้กำหนดให้ว่าถ้าไม่มีเนี่ย ให้รัฐจัดหาทนายความให้ นะครับนั่นก็หมายความว่าพนักงานสอบสวนท่านจะสอบสวนโดยไม่มีทนายความอยู่ต่อหน้า ต่อหน้า ผู้ต้องหา ต่อหน้าท่านพนักงานสอบสวน ก็ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องจำเป็นที่ผมอยากกราบเรียนให้ท่านผู้ฟังได้ทราบนะครับ แล้ว ในวรรคต่อมาเนี่ยนะครับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่งเนี่ยได้บัญญัติไว้ว่า ในคดีที่มีอัตราโทษจำคุก ก่อนเริ่มถามคำให้การเนี่ย ให้พนักงานสอบสวนถามผู้ต้องหา ว่ามีทนายความหรือไม่ ถ้าไม่มี และผู้ต้องหาต้องการทนายความให้รัฐจัดหาทนายความให้ นั่นหมายความว่า คดีที่มีอัตราโทษจำคุก นะครับ กฎหมาย กำหนดว่า ในคดีในคดีที่มีอัตราโทษจำคุก นะครับก่อน เริ่มก่อนเริ่มถามคำให้การเนี่ย ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยถามผู้ต้องหาว่ามีทนายความหรือไม่ คือกฎหมายกำหนดให้พนักงานสอบสวน ถ้าพูดถึงพนักงานสอบสวนบางท่านก็อาจจะ อาจจะงงนะบางท่าน ผมอยากกราบเรียนว่าพนักงานสอบสวนก็คือ เจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่ ก็กฎหมายก็ได้มาระบุไว้ว่าเออ พนักงานสอบสวนเนี่ยโดยมากเนี่ยถ้าพูดถึงว่า ตำรวจเนี่ยต้องมี มีเขาเรียกว่ามีชั้นยศสัญญาบัตร นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องปลีกย่อยนะครับซึ่งก็ไม่อยากจะ หมายถึงว่าอธิบายให้มัน เขาเรียกว่าพี่น้องสับสนไปก็อยากจะกราบเรียนว่าไอ้เรื่องที่ว่า กฎหมายได้กำหนดให้มีทนายความนั่งฟังการสอบสวนเนี่ยมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่ามีมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมประสบพบเจอเวลาที่ไปปฏิบัติหน้าที่หมายถึงว่าไปนั่งร่วมฟังการสอบสวนต่อหน้า ผู้ต้องหาแล้วก็กับพนักงานสอบสวนเนี่ย บางคดีนะครับคดีใหญ่ๆอ่ะเพราะว่าคดีเหล่านี้เนี่ยมักจะมีโทษอัตราสูงสุดก็คือโทษประหารชีวิต คือข้อหาฆ่าผู้อื่นนะครับฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือ พยายามฆ่าอะไรพวกนี้เนี่ย ก็ จำเป็นต้องมีทนายความนั่งฟังการสอบสวน นะครับท่านผู้ฟังครับ ท่านหัวหน้าพนักงานสอบสวนหมายถึงว่า ท่านที่มี หน้าที่ในการที่ควบคุมในการสอบสวนในสถานีตำรวจเขาเรียกว่าหัวหน้าพนักงานสอบสวนท่านก็จะมานั่งฟังด้วย ท่านให้ความสำคัญนะครับอันนี้ก็กราบเรียนให้ท่านผู้ฟังได้ รับรู้รับทราบไว้นะครับว่า เมื่อ เราหรือว่า ญาติพี่น้องเราประสบพบเจอเนี่ยก็ถ้าเราทราบไว้ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับ อันนี้ก็คนละเรื่องคนละส่วนกับการที่ว่า ผู้ต้องหาเนี่ยจะรับสารภาพหรือจะปฏิเสธอะไรประการใดนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ กฎหมายได้กำหนดไว้ว่าเออถ้าพนักงานสอบสวนเนี่ยท่านจะสอบสวนในคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิต หรือในคดีที่มีผู้ต้องหา อายุไม่เกินสิบแปดปีนะครับอันนี้ก็จะเข้าสู่เป็นเรื่องของคดีที่ เด็กหรือเยาวชนกระทำผิดไปก็จะมี กฎหมายที่ปลีกย่อยไปคือ ศาลเยาวชนสถานพินิจอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นก็เป็นเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยไปครับท่านผู้ฟังครับ เอ่ออันนี้อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญเอ่อ แล้ว ในเรื่องที่ผมกราบเรียนไปนี่นะครับคือที่บอกว่า ให้รัฐจัดหาทนายความให้เนี่ย ก็ ท่านผู้ฟังอาจจะ มีความสับสนว่าเอ๊ะ ทนายความที่เข้าไปนั่ง ร่วมฟังการสอบสวนกับพนักงานสอบสวนเนี่ย คนที่เป็นผู้ต้องหาหรือว่าญาติผู้ต้องหาเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้ประการใดหรือไม่อย่างไร นะครับผมก็กราบเรียนว่า ในเรื่องนี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่ากฎหมายได้กำหนดไว้ให้ว่าทนายความที่ทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ย ก็ได้รับค่าตอบแทนนะครับได้ได้ได้รับค่าตอบแทน อันเนื่องมาจากว่า กฎหมายได้ก็ได้เขียนไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราที่ผมกราบเรียนไปเลยนะครับ คือว่าการจัดหาทนายความตามวรรคหนึ่ง หรือวรรคสองให้พนักงานสอบสวนปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวง และให้ทนายความที่รัฐจัดหาให้ได้รับเงินรางวัล และค่าใช้จ่ายตามระเบียบที่กระทรวงยุติธรรมกำหนดโดยได้รับ ความเห็นชอบจากกระทรวงการคลังครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง รายละเอียดที่ทางทนายความ จะต้องดำเนินการในเรื่องที่ว่าจะต้องให้ได้รับค่า เขาเรียกว่าเงินรางวัลอันนี้ก็ตามระเบียบแต่ส่วนมากที่ หลายท่านก็ไม่อยากยุ่งยากนะครับก็ไป ไปโดยที่ว่าเออไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ได้ทำ เรื่องเบิกเรื่องอะไรแบบนี้อย่างอย่างผมเนี่ยไปเนี่ยส่วนมากผมก็ไป อำนวยความสะดวกให้กับพนักงานสอบสวน อย่างที่สภ.ต่างๆที่อยู่ห่างไกล กว่าจะดำเนินการทางเรื่องที่ว่าจะต้องให้มีทนายความเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ลำบากต่อพนักงานสอบสวนนะครับก็ถ้าพนักงานสอบสวนท่าน ประสงค์ที่ว่าเอออำนวยความสะดวกให้หน่อยประสานทางส่วนตัวทางโทรศัพท์นะผมก็ เข้าไปนั่งฟัง เพื่อที่จะให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดไว้นั่นก็คือว่าการสอบสวนในครั้งนั้นก็ชอบด้วยกฎหมายครับท่านผู้ฟังครับ